สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่องมดมัมว้าวนะคะ ในคลิปนี้พี่มดจะมาตอบคำถาม Green Card Lottery DV Lottery นะคะ มีพ่อแม่พี่น้องหลายท่านแหละส่งคำถามคล้ายๆกันเข้ามา ถามว่า ถ้ามีวีซ่าอื่น เช่นวีซ่า B2 วีซ่าท่องเที่ยว หรือว่าวีซ่านักเรียน วีซ่าทำงาน J1 อะไรอย่างเงี้ย สามารถที่จะใช้เดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาได้ไหม เพื่อที่จะ มารอรับใบเขียวลอตเตอรี่ หรือว่าเพื่อที่จะมาปรับสถานะ คือตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่มดแตกคำถามออกเป็นสองเรื่องแล้วกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปลงในเรื่องของคำถามเนี่ย ขอบอกให้ทุกคน เข้าใจตรงกันนิดนึงนะคะ เวลาที่ส่งคำถามหรือถามคำถามพี่มดเนี่ย ขอความกรุณาระบุปี fiscal year ที่คุณสมัครด้วยนะ เพื่อที่เราจะได้แบบคุยกันรู้เรื่อง แล้วก็ประหยัดเวลาในการคุยกัน เพราะไม่งั้นพี่มดต้องถามกลับไปกลับมา เพราะว่าบางคนยังงงปีที่ตัวเองสมัครเลยนะคะ คือถ้าคุณบอกว่าคุณถ้าเกิดว่า คุณเป็นผู้โชคดีนะ คือพี่มดจะเรียกว่า DV Winners ผู้โชคดี DV สองพันยี่สิบ คุณก็บอกไปว่า ว่าคุณน่ะเออได้ DV สองพันยี่สิบ ถ้าเกิดบอกว่าเป็นผู้โชคดีหรือ DV Winner สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ระบุมาด้วยนะคะ และ อย่างกรณีบางคนเนี่ยบอกว่าสมัคร DV สองพันยี่สิบ เอาไว้ คือสมัคร DV เอาไว้ปี สองพันยี่สิบ ถ้าคุณใช้คำว่าคุณสมัครปี สองพันยี่สิบ แปลว่า ของคุณยังไม่ประกาศผล และแปลว่าคุณสมัคร DV Fiscal Year สองพันยี่สิบสอง นะทุกคน อยากให้ทุกคนน่ะรู้ว่าตัวเองอ่ะอยู่ Fiscal Year อันไหนนะ เวลาคุยกันเนี่ยจะได้ไม่งงทั้งคู่ โอเคป่ะ รู้เรื่องนะ มาเริ่มคำถามแรกเลยนะคะ มีน้องอถามเขาบอกว่าน้องเป็นผู้โชคดีได้รับเลือก DV สองพันยี่สิบ นะ แล้วน้องก็ได้ ได้วีซ่าแล้ว ได้วีซ่า DV Stamp ในพาสปอร์ตแล้ว และวีซ่าจะหมดอายุช่วงกลางเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ แต่ทีนี้เนี่ย วีซ่าจะหมดอายุก่อนที่ Proclamation หรือวีซ่าแบน PP หนึ่งร้อยสิบสี่ จะหมดอายุลงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้ไง ทีนี้เนี่ยน้องก็ถามว่าอ่า ตามหลักแล้วเนี่ยน้องจะเข้ามาพักอาศัยที่บ้านญาติ แล้วก็จ่ายเงินค่า process green card ไปเรียบร้อยแล้ว คือจ่ายล่วงหน้า ถามว่าจะมารอรับจะเข้ามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว แล้วมารออยู่ที่บ้านญาติ เพื่อที่จะรอรับใบเขียวได้หรือไม่ อ่ะ อันนี้มันเป็นสองคำ สองคำถามเนาะ ตอบคำถามแรกก็คือว่าถ้าจะเดินทางเข้ามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว B ทู ที่มีอยู่แล้วนะ ตอนนี้เนี่ยคือ คุณทำได้วีซ่า B ทู ไม่ไม่โดนวีซ่าแบน แต่มันจะมีประเด็นตรงที่ว่า วีซ่า B ทู เนี่ยถ้าคุณเดินทางเข้ามาแล้วคุณต้องกลับไงคุณต้องออกเดินทางออกนะแล้วถ้าเกิดว่าคุณเดินทางเข้ามาด้วยวีซ่า B ทู และในพาสปอร์ตของคุณเนี่ยมันมี วีซ่าลอตเตอรี่อยู่ในนั้นด้วยเนี่ยคือมันจะย้อนแย้งกันทางตม.เขาเห็นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า ไม่อนุญาตให้คุณเข้าประเทศแหละเพราะว่าคุณมีใบเขียวลอตเตอรี่มาด้วยแล้วใบเขียวลอตเตอรี่เนี่ยมันติดแบนไงคะทุกคนนะแล้วถ้าเกิดว่าน้องจะให้เหตุผลว่าจะเข้าด้วยวีซ่าท่องเที่ยวแล้วมารอมารอรับใบเขียวที่บ้านญาติเนี่ยยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยเพราะมันติด proclamation นะ และส่วนจะตอบคำถามอีกหนึ่งอันก็คือว่าในการที่จะมารอรับใบเขียวที่บ้านญาติเนี่ยรอไม่ได้เพราะว่าขั้นตอนการรับใบเขียวเนี่ยตม.จะต้องเป็นคนอนุมัติทุกคนจะได้ซองสีน้ำตาลมาใช่ไหมคะหลังจากที่ ได้สแตมป์วีซ่าจาก จากสถานทูตอเมริกาแล้วคือตามหลักการแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเข้ามา ปุ๊บ คุณก็จะยื่นซองสีน้ำตาลให้กับตม.แล้วตม.เขาจะเอาเอกสารหลักฐานพวกนั้นเนี่ยไป activate ใบเขียวให้คุณแล้วก็จะทำตามขั้นตอน process เพื่อที่จะส่งใบเขียวไปตามที่อยู่ในอเมริกาของคุณนะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาเห็นวีซ่าสแตมป์ที่เป็น เป็น ดี วี วีซ่าปุ๊บแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ทำให้คุณเขาจะส่งตัวคุณกลับและอาจจะแย่ตรงที่ว่าเขาอาจจะ cancel วีซ่าท่องเที่ยวของคุณด้วยก็ได้ใครจะรู้เพราะฉะนั้นอย่าเสี่ยงคำถามต่อมานะคะอันนี้เป็นผู้โชคดีได้รับเลือก DV-2021 นะคะน้องมีวีซ่า J วัน อยู่แล้วแล้วก็เป็นผู้โชคดีได้ได้วีซ่า case number สูงมากนะคะประมาณ สองหมื่น กว่านะคะน้องถามว่าจะเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยวีซ่า J วัน ได้หรือไม่แล้วก็จะได้มารอปรับสถานะวีซ่าในประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะคือณตอนณตอนนี้เนี่ยวีซ่า J วัน ยังถูกติดวีซ่าแบน proclamation ตัวหนึ่งร้อยห้าสิบสองอยู่นะคะซึ่งที่บอกว่าก็จะหมดอายุวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพัน ยี่สิบเอ็ดปีนี้แต่ทีนี้เนี่ยวีซ่า J วัน ของน้องเนี่ยเขาเขาได้ยาวไง น้องวางแผนที่จะเดินทางเข้ามาช่วงช่วงซัมเมอร์นะก็คือ น่าจะเป็นเดือนเดือน June นะเออแล้ว proclamation น่ะก็คือมันหมดอายุไปแล้วว่าอย่างนั้นถามว่าจะจะทำได้ไหมทีนี้เนี่ยคำตอบก็คือว่า สมมุติว่านะในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเดินทางเข้ามาด้วยวีซ่า J วัน แล้วแล้วก็คือเข้ามาทำงานช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมทีนี้เนี่ยมันก็จะมีอีกหนึ่งประเด็นก็คือว่า อันนี้พูดถึงว่าถ้าเกิดผ่านตม.เข้ามาได้แล้วนะ ก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า น้องก็จะต้องรอให้วีซ่า bulletin เนี่ยมันอัปเดตถึงหมายเลขเคสของตัวเองหมายเลขคิวอะ case number ซึ่งมันจะถึงคิวแบบ สองหมื่น กว่าเมื่อไหร่เนี่ย เราไม่รู้เราคาดเดาไม่ได้เลยเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยวีซ่า วีซ่า bulletin ของเดือน กุมภาพันธ์เนี่ยมันมันอัปเดตไปถึง เคสที่ ห้าพัน นะประมาณ ห้าพัน เคสนะของเอเชียแล้ว ในส่วนเดือนของเดือนมีนาคมเนี่ยมันก็อัปเดตไปถึง case number ที่ หกพัน หกพันสองร้อย นะถ้าพี่มดจำไม่ผิดเออนะมันก็ค่อยๆขยับกระดึบกระดึบไปแล้วทีนี้เนี่ยมันคาดเดายากมากเลยว่าถ้าเกิดว่าหนูเข้ามาจะรอปรับสถานะในนี้เนี่ยแล้วมันจะถึง case number ของหนูไหมมันจะทันกันไหมอันเนี้ย ก็ไม่อยากให้ ไม่อยากให้เสี่ยงอ่ะเออมันตอบยากนะอันนี้ต้องเราต้องมาคอยดูกันอีกทีว่าไอ้ในวีซ่าวีซ่า bulletin เนี่ย มันจะเป็นคือเคสมันจะมันจะเป็น current เมื่อไหร่เนี่ยเราก็ไม่รู้ถ้าเกิดว่ามันเคสมันขึ้น current ในช่วงที่ตัวหนูเนี่ยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้ว แล้วหนูคิดว่ามัน ปรับสถานะได้เนี่ยมันก็ถือว่าโชคดีไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าปีนี้ case number มันไม่ขึ้น current มันคือคือหนูก็จะปรับสถานะไม่ได้เช่นกันอืม ต่อมาอีกหนึ่งคำถามนะคะ อันนี้น่าสนใจมาก โอเค น้องบอกว่าน้องเป็นผู้โชคดี DV สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ได้ case number หรือหมายเลขคิวต้นๆประมาณ สามพัน กว่า ซึ่งตอนนี้เนี่ยในวีซ่า bulletin เนี่ยมันมันก็อัปเดตมาถึงคิวน้องแล้ว แต่ว่าทีนี้เนี่ย น้องยังไม่ได้เรียกสัมภาษณ์สักที เพราะว่าติด proclamation ใช่ไหมคะ แล้วตัวน้องอ่ะก็มีวีซ่าท่องเที่ยว B ทู ด้วย คราวนี้น้องถามว่าน้องจะใช้วีซ่าท่องเที่ยว B ทู เดินทางเข้ามายังประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อที่จะมาปรับสถานะได้ไหมอ่ะ นะ อย่างแรกเลยเนี่ย พี่มดบอกอย่างนี้ก่อน สมมติว่าถ้าน้องเดินทางเข้ามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว B ทู น้องก็ต้องผ่านด่านตมให้ได้ก่อน อย่างแรกตมเขาต้องถามก่อนเลยว่าจุดประสงค์ในการเดินทางมาครั้งนี้มาทำไม เพราะว่าวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยคุณเดินทางเข้ามาแล้วคุณต้องกลับออกไปไง เขาก็ต้องเขาก็ต้องแบบอยากรู้อ่ะ มาวันนี้แล้วจะออกไปเมื่อไหร่จ๊ะ มีตั๋วมีตั๋วกลับที่แน่นอนหรือเปล่าอะไรแบบนี้ น้องจะต้องตอบคำถามตมตรงนี้ให้ได้ แล้วถ้าเกิดว่าน้องตอบไม่ได้ แล้วน้องมีเจตนาที่จะเดินทางเข้ามาเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนสถานะด้วยให้เป็นอ่า Green Card Lottery เนี่ย คือตมเขาสามารถเช็คข้อมูลได้นะ แล้วเขาก็จะรู้แหละว่าน้องอ่ะเป็นอ่าเป็นผู้โชคดีได้รับวีซ่าลอตเตอรี่ไงใช่นะทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็จะมองแล้วว่าน้องอ่ะใช้วีซ่า B ทู ผิดวัตถุประสงค์ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาจะอาจจะแบบส่งตัวน้องกลับไงบอกไม่ให้เข้าประเทศส่งกลับ แล้วถ้าเกิดว่าอ่า worst case โชคร้ายหน่อยเนี่ยเขาก็จะยกเลิกวีซ่าท่องเที่ยวของน้องไปด้วยนะอ่าอันนี้ก็คืออาจเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้อ่ะแต่สมมุติว่าน้องโชคดีมากๆเลยอ่า บอกจุดประสงค์การเดินทางของอของน้องได้ชัดเจน แล้วถ้าเกิดเจอตมใจดีไม่ถามอะไรเยอะแยะเลยจะมาแล้วแบบ แล้วก็แบบ สมมุติว่าเอาเป็นว่าผ่านเข้ามาได้แล้วกันนะ แล้วทีนี้สมมติว่าน้องผ่านเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยนะอ่ะอยากจะให้คิดอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ในกรณีของน้องเนี่ยถ้าเกิดเคสต้นๆเนี่ยก็แสดงว่าน้องเนี่ยส่งเอกสารหลักฐานสแกนเอกสารไปให้ที่ เค ซี ซี ทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วใช่ปะ แล้วสมมุติว่า ในเรื่องของการ process DV Lottery เนี่ยที่ทำผ่านสถานทูตอเมริกาเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับการที่น้องมา adjust of status หรือปรับสถานะในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ process มันต่างกัน เพราะว่าไอ้ adjust status เนี่ยน้องต้องทำผ่านกับทาง ยู เอส ซี ไอ เอส แล้วพี่มดอยากจะบอกเอาไว้ตรงนี้เลยว่า ขั้นตอนการปรับสถานะเนี่ยมันใช้เอกสารที่ยุ่งยากเยอะแยะมากกว่าที่ทำผ่านสถานทูตอเมริกานะบอกไว้เลยแล้วค่าธรรมเนียมในการปรับสถานะเนี่ยมันแพงกว่า ค่าธรรมเนียมในการ process lottery visa จากผ่านจากสถานทูตอเมริกานะคะทุกคน แล้วมันจะใช้ข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากเยอะแยะมากกว่า แล้วมันก็จะมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าใช่ไหม แล้วมันเหมือนกับว่าน้องจะต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่มา process เคสใหม่ด้วยซ้ำ อ่ะแล้วทีนี้เนี่ยอ่ะมันก็ยังมีอ่ะสมมุติว่าน้องไม่มีปัญหาเรื่องเงินนะ สมมติว่าโอเคน้องแบบโอเคยินดีจ่ายจ่ายได้แล้วสมมติว่าอ่ะส่งส่งเรื่องผ่านไปปุ๊บแหละแล้ว น้องอ่ะมาถึงวันสัมภาษณ์แล้วน้องจะต้องสัมภาษณ์ผ่านกับทาง ยู เอส ซี ไอ เอส ใช่ไหมคะ เจ้าหน้าที่เขาจะรื้อประวัติทุกสิ่งทุกอย่างออกมาก่อนเลยว่า อ้าวทำไมทำไมแบบว่าทีแรกเนี่ยบอกว่าจะอ่า เรียกว่าทีแรกเนี่ยอยู่ประเทศไทยใช่ปะแล้ว จะต้องสัมภาษณ์ผ่าน สถานทูตอเมริกาในประเทศไทยใช่ปะ แล้วทำไมถึงเปลี่ยนใจทำไมถึงมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยแบบมีจุดประสงค์หรือมีเจตนาที่จะเข้ามาทำแบบนี้มันเหมือนกับว่ายูเขาอาจจะมองว่าแบบ น้องโกหกตั้งแต่ทีแรกหรือเปล่าอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะต้องคิดไปยาวๆว่าจะตอบคำถามกับเจ้าหน้าที่ ยู เอส ซี ไอ เอส อย่างไรแล้วจะทำอย่างไรให้เขาเชื่อนะ โอเคแล้ว คือมันมีมันมีสิทธิ์นะที่แบบจะโดนปฏิเสธวีซ่าหรืออาจจะได้วีซ่าก็ได้มันไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นอันนี้พี่มดพูดให้เห็นภาพไปไกลๆก่อนนะนะ อ่ะแล้วทีนี้เนี่ยคือที่พูดที่บอกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้นะคือมันทำได้แต่มันอาจจะเสี่ยงแล้วถ้าเกิดว่าน้องคิดว่าน้องอยากจะลองเสี่ยงเนี่ย ก็ลองดูแล้วถ้าเกิดว่าน้องโชคดีเนี่ยพี่มดก็ยินดีด้วยแต่เกิดว่าซวยไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยพี่มดก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือพี่มดก็จะบอกเออพี่มดเตือนแล้วนะโอเคก็คิดให้ดีๆก่อนนะคะแบบคิดให้ยาวๆเวลาที่จะทำอะไร เพราะมันจะมีผลกับอนาคตมากๆเลยโอเคแหละแล้วนี่ก็เป็นคำถามที่อยากจะมาแชร์ทุกคนทราบอ๋อมีอีกหนึ่งคำถามมีน้องอที่สมัคร ดี วี สอง พันยี่สิบสอง เอาไว้เนี่ยนะคะ แล้วถามว่า <laughs> อันนี้แถมนะ อันนี้ที่บอกว่าประธานาธิบดีโจไบเดนจะเพิ่มโควต้าวีซ่าจาก ห้าหมื่นห้าพัน น่ะเป็น แปดหมื่น น่ะ จริงไหม แบบจะได้ปีนี้หรือเปล่า คือ ดี วี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะแบบว่าเขาจะเพิ่มเขาจะเพิ่มโควต้าให้ ปีนี้หรออะไรเงี้ย เอาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่รู้ตอบไม่ได้ เพราะว่ายังไม่มีการนำเสนอ อ่าเรียกว่าเรื่องนี้เข้ากับสภาคองเกรสเลยนะคะทุกคนอ่าเพราะฉะนั้นก็ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยอาจจะยังไม่ได้นะ อาจจะเป็นปีต่อๆไป เราต้องมาคอยดูกันต่อไปจ้า และนี่จะเป็นคำถามทั้งหมดนะคะ พี่มดสรุปเอาไว้หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียนะ เคลียร์เนอะกระจ่างเนอะโอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ ก็ก่อนจากกันไปวันนี้ขอให้ทุกคนรักษาเนื้อรักษาตัวแล้วขอให้ทุกคนโชคดีนะคะแล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรพี่มดจะมาอัปเดตให้ทุกคนทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ บ๊ายบาย